Sakkhaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi.
Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se.
Yo so
svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se.
Yo so
supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se.
Buddho susuddho
karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakamaro กิเลสกาตโก วันทามิพุทธังมหามาทะเรนะตังธัมโมปฏิโกวิยตัสสะสัพทุโน โยมัคคปากามะกะเปทะปินนโก โลกุตตโรโยจัตถะตติปโน วันทามิตา
อริโย
สุเมธโส วันทามิสังฆังมหามาทะเรนะตังอิเจวะเมกันตปิปุสนายกังวัตถุตยังวันทยตาปิสังขตังปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัตถวา มาหนตุเวตสัพพาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเตสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตะปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อภิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโย
โคทุกโข
ยังปิชังนรปฏิตังปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยยติทัง รูปุปาทานขันโธ เวทนูปาทานขันโธ สัญญูปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณูปาทานขันโธ เยสังปริญญายา ภะระมาโนโสภะคะวา เอวังพะหุรังสาวะเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนาสะภะคะวะโตสาวะเกสุอนุสาสนีภะหุลาภวัตติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจัง
สัญญาอนิจจา
สังขารา อนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เอมยังโหตินามะจาติยาจรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิโตเกหิโตมนาเสหิอุปายาเสหิ ทุกโขตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมัสสเกวลัสสตุขะกันตัสสะอันตกิริยาปัญญาเยตาติ ปรินิพุตังปิตังภะคะวันตังอุเทสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัสสะอาการัสสมาอนาคาริยังปปฏิตา ตัสสมิงภะคะวาติพระมจริยังจรามา อิโคนังสิกขาสาชีวสมาปนา
ธัมโมพรหมจริยัง
อิมาสเกวลาสตุขะกันตัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ ปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเตสามิยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะอุณาสะปฏิฆาตายะตังสมาคสวาตาตปฏิเรงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะอุโตปเรสยังวิโนทนังปฏิสังวานารามัตตังปฏิสังขายโยนิโสกิรานะปัจจยเปจัจจปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาปยาปัจจปรมตายาติ เปิดหนังสือเป็นหน้า144
Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantam bhaṇāma se.
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควะภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคตาเยตาตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวมิภิกขเวอันตาปะปจิเตนะนะเสวิตาปโย ยังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนธัมโมโหตุจนิโกอนัริโยอนัตตสังหิโตโย ยังอัตตกิรมัฏฐานุโยโคทุโขอนัริโยอนัตตสังหิโตเอ เตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสัมวัตติอายเมวะอริโยอัตถังกิโกมาโคไสยติ
สัมมา
สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัม
มาอาชีวสัมมา
วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขมรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยามปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทัง ปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิธานันทิราคสหคตาตัสสะตตตราภินันทินีไสยติตังกามตัณ
หาภวตัณหาวิภว
ตัณหาอิทังโกปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสาโคโมติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายมิวะอริโยอัตถังคิโกมาโคไสยติ
ทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีว
สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังโก อริยสัจจันติเมภิกขเว
ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ
ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง
โห
ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง
โหปนิทังทุกขังอริย
สัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกข
สมุทัยโย
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง
โห
ปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเว
ปุเพอนันุสุเตสุธัม
เมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปรินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม
ภิกขเวปุเพอนันุสุเต
สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา
อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจจิกาตาพันติ
เม ภิกขเวบุพเพ
อนันุสุเตสุธัมเมสุจัก
ขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตัง
โข
ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจ
จิก
ตันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเม
ภิกขเวปุพเพ
อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเว
ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ
จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติ
เมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะเกวันจะเมภิกขเว
อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง
นาสุวิโสตัง
อโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง
สุวิโส
ตังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว สเทวเกโรเกสมา
เกสะสมะเกสะ
สมณพรหมณียาปชายตเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญา
สิงญาณัญจะปนเมธัสสนังอุทปาทิอโภ
ปามิวิโมตติอายมันติมาจาตินาติดานิปุนาปโอติธรรมโวจะภะคะวะอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมิงจะปนเวยากรณาสมิงปัญญมานีอายาสมโตโคน ยาสวิรชังวีตมรังธรรมจักขุงอุตปาทิยังกินติสมุทัยธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวตาธรรมจักเทภูมิเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตัมภะคะวตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิคตาเยอนุตตรังธรรมจักขังปวัตติตังอปฏิวัติยังสมเน
วาพรหมเนนวา
เทเวนวามาเรนวาพรหมนาวาเกนะสิวาโลกัสสมินติ ภูมินังเทวานังสัตตังสุตวาจา มหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัต
ตมนุส
สาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงยามานังเท
วานังสัตตัง
สุตวาสุสิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงสุสิกานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมานรติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัต
ตังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปรนิ นิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริสัจจาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพระมปริสัจจานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงพระมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตาภาลังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมาณาภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมาณาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสสราเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุปกินนาคาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุปกินนาคานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหัปปราเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเวหัปปรานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตัมปาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกนิฏฐกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอต
ตัง ภะคะวะตา Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi
sampakampi sampavedhi. Appamāṇo
ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho
bhagavā
udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ
ahosīti.
เปิดเติมครับเป็นหน้า 26
Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ,